J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิชาบูรณาการกันนะคะ ค่ะเด็กๆแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่สาระการเรียนรู้นะคะ คุณครูรุ้งก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ นิทานเรื่อง เม่นน้อยน้อยใจ ไปดูกันนะคะเด็กๆเม่นน้อยนั่งหงอยหน้าหงิก ร้องไห้ซิกซิกน้ำตาหยดเหาะ นึกถึงเพื่อนเพื่อนทีไร เหงาหงอยน้อยใจจริงนะจริงเนาะ อ่าเม่นน้อยนะคะเขาก็รู้สึกน้อยใจเขาน้อยใจเรื่องอะไรคะเด็กๆไปดูกันนะคะ ใกล้ๆเพื่อนตัวไหนเป็นถอย เม่นน้อยหน้าม้อยมึนหัวเหมือนเคาะ เล่นตี่วิ่งรี่ไปแตะ เพื่อนเพื่อนร้องแอะไอ้ยะอ๋อยยะเห็นไหมคะเพื่อนเพื่อนเขาเป็นยังไงคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเขารังเกียจเม่นนั่นเองเพราะว่าอะไรคะเด็กๆเวลาเม่นน้อยวิ่งไปหาเขาเพื่อนเพื่อนแมวน้อยกับกระรอกน้อยเขาก็ทำท่ารังเกียจเม่นนั่นเองไปดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงรังเกียจเม่นนะคะ เล่นตั้งเตวิ่งเซไปแตะ เพื่อนเพื่อนร้องแอะ ไอ้ยะไอ้ยะ เพื่อนคลำเนื้อตัวปล่อยปล่อย เบาหน่อยเม่นน้อยเจ็บนะ เจ็บเนาะ เพื่อนเพื่อนเตลิดตลอด จะเข้าไปกอด ต้องจอดแบะเบาะ หน้าเจือนเพื่อนไม่ใกล้ด้วย หรือเพราะไม่สวย เป่าปี่ขี้มูกโป่ง อ่าเม่นน้อยนะคะ น้อยใจเพราะว่าเพื่อนเขาไม่กล้าเข้าไปกอด ไม่กล้าเข้าไปใกล้นั่นเอง เพราะอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเม่นนะคะ เขามีขนที่แหลมอยู่ข้างหลังนั่นเอง เพื่อนๆจึงกลัวขนที่แหลมๆของเม่นนะคะ พ่อแม่งงโอ้นิ่งเนาะนิ่งเนาะ ลูกเล่าเข้าใจทันที โถโถเด็กดี พ่อแม่ปะเหลาะ ลูกเม่นใครเห็นก็ห่าง ขนแข็งกระด้าง ต่างตัวอื่นเนาะ เห็นไหมคะเด็กๆ เขาห่างเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเม่นเขามีขนที่แหลม อ่า ลูกแมวกับลูกกระรอกแล้วก็เพื่อนๆ ต่างก็กลัวขนของเม่นนั่นเองนะคะ เพราะนอกจากจะมีขนที่แหลมคมแล้ว ก็ยังมีอันตรายด้วยนะคะ พ่อกอดอย่าหงอยอย่าเหงา เพื่อนเพื่อนรัก เจ้าอย่าเศร้าใจเสาะ รูปร่างต่างไม่เป็นไร รู้จักรู้ใจอยู่ได้เหมาะเจาะ หนุนตักแม่เม่นลูบหัว โอ๋โอ๋อย่ากลัว เห็นไหมคะ แม่เม่นเขาก็บอกว่าไม่ให้ลูกเม่นกลัวนะคะ ให้ไปเล่นกับเพื่อนๆเหมือนเดิม ปลอดโปร่งโล่งใจสบาย เม่นน้อยเข้าใจรีบไปปานเหาะ ขอเล่นด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าจ้ะ ตะแดะเตาะแดะ พักเหนื่อยดื่มน้ำกินขนม ไข่หงส์กลมๆ ฉาบด้วยตาลเกาะ เช็ดขนแข็งๆจนเอี่ยม เม่นน้อยนั่งเหนียม จิ้มขนมเหมาะเจาะ ป้อนเพื่อนตัวละคำละคำ ทุกตัวอ้ำอ้ำเอิกอาร์กหัวเราะ เห็นไหมคะ ขนเม่นนอกจากจะมีอันตรายแล้ว เขายังมีอะไรคะเด็กๆ เขายังมีประโยชน์นั่นเอง เพราะว่าเม่นนะคะ เขาถอนขนของเขามาเป็นไม้จิ้มขนมแล้วก็ทำยังไงคะเด็กๆ เขาก็ป้อนเพื่อนๆนั่นเอง เพื่อนๆก็มีความสุขมากเลยนะคะ เขาจึงหัวเราะนะคะ ค่ะเด็กๆนิทานเรื่องนี้นะคะ อ่าจิ้มป้อน เพื่อนเขียวตุ้ยตุ้ย แก้มย้อยพุงยุ้ยหุยอร่อยเนาะ เห็นไหมคะเด็กๆนิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่านะคะ เราไม่ควรรังเกียจผู้อื่นนะคะ เราควรรู้จักอะไรคะ อ่ารู้จักเอื้อเฟื้อผู้อื่น แล้วก็รู้จักแบ่งปันนะคะ เห็นไหมคะ เม่นน้อยเขาก็รู้จักเสียสละขนของเขามาจิ้มขนมให้เพื่อนๆกินนั่นเอง ค่ะเด็กๆต่อไปเราไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆไปทำการบ้านกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านของเรานะคะ ก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ เด็กๆ หนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กปฐมวัยที่หนึ่งนะคะ ค่ะเด็กๆหยิบขึ้นมาเตรียมไว้รอเลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ อ่าเด็กๆก็จะเจอแบบนี้ แบ่งปันให้เพื่อน อ่าการบ้านในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพการเล่นกับเพื่อนที่มีการแบ่งปันเห็นไหมคะ รูปไหนที่มีการแบ่งปันก็ให้เด็กๆระบายสีได้เลยนะคะ อ่าเรามาดูที่รูปภาพแรกกันนะคะเด็กๆ อ่ารูปภาพแรก เด็กผู้หญิงสองคนเขาเล่นตุ๊กตาอยู่ เขารู้จักเขารู้จักการแบ่งปันไหมคะ อ่าเด็กๆคิดว่ารูปภาพนี้เราต้องระบายสีไหมคะ อ่าใช่แล้วค่ะ รูปภาพนี้เราต้องระบายสีนะคะ เพราะว่าเด็กผู้หญิงเขารู้จักการแบ่งปันนั่นเองนะคะ เขาสามารถแบ่งตุ๊กตาให้เพื่อนๆเล่นด้วยนะคะ อ่าเขามีการแบ่งปันตุ๊กตาให้เพื่อนเล่น เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงคะ อ่าระบายสีรูปภาพนี้นะคะ อ่าระบายสีรูปภาพการแบ่งปันของเล่นให้เพื่อนนะคะ อ่าเด็กๆสามารถใช้สีตามจินตนาการได้เลยนะคะ อ่าเด็กๆสามารถใช้สีที่เด็กๆชอบได้เลย อ่าคุณครูรุ้งก็จะระบายนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับรูปภาพแรกก็เป็นการแบ่งปันของเล่นนั่นเองนะคะ อ่าเด็กผู้หญิงคนนี้เขาก็เล่นด้วยกันนะคะ อ่าระบายไปเลยนะคะ ระบายออกนอกเส้นได้ไหมคะเด็กๆ อ่าไม่ได้นะคะ ให้เด็กๆระบายอยู่ในเส้นเท่านั้นนะคะ อ่าสำหรับรูปภาพที่หนึ่งของคุณครูรุ้งก็เสร็จแล้ว เด็กๆใช้สีดำระบายผมด้วยก็ได้นะคะ จากนั้นเรามาดูรูปภาพที่สอง รูปภาพที่สองนะคะ เด็กๆ เด็กๆเขากำลังเล่นอะไรกันคะ อ่า เล่นตักทรายนั่นเอง เด็กๆมาสังเกตภาพนี้ เด็กๆคะ ในภาพนี้เขามีการแบ่งปันไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เขามีการแบ่งปัน เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระบายสีในรูปภาพนี้ไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องระบายสีในรูปภาพนี้นะคะ เพราะว่าเขารู้จักการแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนั่นเอง อ่า เด็กๆก็ระบายนะคะ เพราะว่าในรูปภาพนี้ เขาแบ่งปันอะไรคะเด็กๆ อ่า ที่ตักทรายให้เพื่อนนั่นเองนะคะ ในรูปนี้ก็เด็กๆก็ระบายสี สามารถเลือกสีได้ตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ อ่า เด็กๆก็เลือกสีที่เด็กๆชอบได้เลย คุณครูรุ้งก็จะใช้สีที่ มีอยู่นะคะ อ่า เด็กๆก็สามารถระบายได้เลยนะคะ อ่า ระบายออกนอกเส้นได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้นะคะ ลูกต้องระบายอยู่ในเส้นนะคะ อ่า สำหรับรูปภาพที่สองนะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสีให้ครบนะคะ อ่า เขาเด็ก เด็กเขาเล่นอยู่กี่คนคะ อ่า สามคนนั่นเองนะคะ เด็กๆก็สามารถระบายรูปเด็กแล้วก็ระบายรูปอุปกรณ์ที่เด็กๆเขาเล่นก็ได้นะคะ อ่า ระบายรูปที่เด็กๆเขาเล่นก็ได้ อ่า คุณครูรุ้งก็ระบายเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ แต่เด็กๆสามารถใช้สีที่เด็กๆชอบได้เลย เด็กชอบสีอะไรเด็กๆก็ระบายได้เลยนะคะ สำหรับในภาพที่สองก็เสร็จลงแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะมาดูรูปภาพที่สามนะคะ รูปภาพที่สามเด็กๆคะ เด็กๆคิดว่า รูปภาพนี้มีการแบ่งปันไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เขาแบ่งปันอมยิ้มกันนะคะ เด็กผู้ชายเขาแบ่งปันอมยิ้มให้เด็กผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราต้องระบายสีไหมคะ อ่า เราต้องระบายสีนะคะ อ่า เด็กๆก็ระบายสีได้เลย เด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็สามารถระบายได้เลยนะคะ อ่า คุณครูรุ้งก็ได้ใช้สีแดงนะคะ วิธีระบายสีเด็กๆต้องระบายยังไงคะ อ่า ก็คือไม่ให้ออกนอกเส้นนั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆสามารถใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆชอบเลย ในรูปภาพที่สามนี้ เขาก็จะมีการแบ่งปันอะไรคะเด็กๆ แบ่งปันอมยิ้มนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในรูปภาพนี้ เราจึงระบายสีนะคะ อ่า เด็กผู้ชายเขาถืออมยิ้มมา เขาก็เลยแบ่งอมยิ้มให้เด็กผู้หญิงนั่นเองนะคะ อ่า ให้เด็กๆระบายให้สวยๆนะคะ อ่า ต่อไปเราไประบายเด็กผู้หญิงนะคะ อ่า เราจะไประบายเด็กผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงเขาก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเขาได้อะไรคะ เขาได้อมยิ้มจากเพื่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรู้จักการแบ่งปันด้วยนะคะ เด็กๆก็สามารถระบายสีไปได้เลย เด็กๆสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ อ่า ในรูปภาพที่สามของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นรูปภาพที่สี่ เด็กๆคะ เด็กๆมาสังเกตรูปภาพนี้ รูปภาพนี้เขาแบ่งปันของเล่นกันไหมคะ เด็กผู้หญิงสองคน เขาแบ่งปันกันไหมคะ อ่า เขาไม่แบ่งนะคะ ในรูปภาพนี้เขามีการแย่งของเล่นกัน ทำให้เด็กผู้หญิงคนนี้โมโห เพราะฉะนั้นรูปภาพนี้เราต้องระบายไหมคะ อ่า ไม่ต้องระบายนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีการแบ่งปันกันนะคะ ค่ะ สำหรับการบ้านในหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ ก็คือให้เด็กๆระบายสีภาพการเล่นกับเพื่อนที่มีการแบ่งปัน อ่า ในรูปภาพที่หนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีนะคะ เด็กๆ ในรูปภาพที่หนึ่งเป็นยังไงคะ อ่า ในรูปภาพที่หนึ่งเขาก็แบ่งปันตุ๊กตาให้เพื่อน เพราะฉะนั้นเราต้อง อ่า ระบายสีถูกต้องแล้วนะคะ อ่า เราก็ระบายสี เพราะว่ามีการแบ่งปันนะคะ อ่า คุณครูรุ้งจะใช้สี อ่า ใช้เมาส์ระบายอาจจะไม่ตรงเส้นนะคะ แต่เวลาเด็กๆระบายเด็กๆก็ระบายให้ตรงเส้นสวยๆนะคะ อ่า ในรูปภาพที่หนึ่งเขาก็มีการแบ่งปันนั่นเอง ค่ะเด็กๆมาถึงรูปภาพที่สอง เขามีการแบ่งปันไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เขามีการแบ่งปัน เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระบายสีไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องระบายสีนะคะ เพราะว่าเขาแบ่งปันอะไรคะเด็กๆ เขาแบ่งปันพลั่วตักทรายให้เพื่อนนั่นเอง เด็กสามคนนี้เขาเล่นทรายอยู่นะคะ รูปไหนที่มีการแบ่งปันก็ให้เด็กๆระบายสีได้เลยนะคะ คุณครูรุ้งก็ระบายสีผมเพิ่มนะคะ ให้เด็กๆระบายให้สวยงามเลยนะคะ มาถึงรูปภาพที่สาม อ่า รูปภาพนี้ก็มีการแบ่งปันอะไรคะเด็กๆ แบ่งปันไอติมนะคะ เด็กผู้ชาย อ่า ไม่ใช่ไอติมนะคะ เด็กๆ เป็นอมยิ้มนะคะ อ่า เด็กผู้ชายเขาก็แบ่งปันอมยิ้มให้เด็กผู้หญิงนะคะ อ่า เด็กผู้หญิงก็ดีใจมากเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ เวลาอยู่กับเพื่อนๆนะคะ เวลาเด็กๆมีขนมเด็กๆควรแบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน เราต้องรู้จักการ การแบ่งปันนั่นเองนะคะ อ่า สำหรับการบ้านในหน้านี้นะคะ อ่า ก็ได้เสร็จลงแล้วนะคะ เด็กๆ อ่า เป็นยังไงคะ เด็กๆก็คือการระบายสีภาพการเล่นด้วยกันกับเพื่อนๆที่มีการแบ่งปัน รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง แล้วก็รูปที่สาม เราต้องระบายสีนะคะ ส่วนรูปที่สี่ ไม่มีการแบ่งปันให้เพื่อน เป็นการแย่งกัน เราไม่ต้องระบายนะคะ ค่ะ สำหรับในการบ้านหน้าที่สิบสองก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆนะคะ ไปเปิดไปหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ อ่า เด็กๆคะ มาดูโจทย์ที่คุณครูให้นะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูก ทับภาพเหตุการณ์ที่ควรปฏิบัติเมื่ออยู่ร่วมกับเพื่อนๆ เด็กๆคะ เมื่อเด็กๆอยู่ร่วมกับเพื่อนๆ เด็กๆต้องทำยังไงคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เด็กๆต้องเป็นยังไงคะ รู้จักการแบ่งปัน รู้จักการเล่นกับเพื่อน เพราะฉะนั้นในรูปภาพแรก อ่า เราต้องทำเครื่องหมายถูกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เขารู้จักการแบ่งปัน เพราะฉะนั้นเราจึงทำเครื่องหมายถูกในข้อนี้นะคะ อ่า ต่อไปมาถึงรูปภาพที่สอง รูปภาพที่สองเป็นการปฏิบัติเมื่ออยู่ร่วมกับเพื่อนไหมคะ ไปแกล้งเพื่อนได้ไหมคะ อ่า ในรูปนี้นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เขาไปแกล้งเพื่อน ก็คือไปแย่งของเพื่อนนั่นเอง เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะ เด็กๆไม่ควรปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นเราต้องทำเครื่องหมายถูกไหมคะ อ่า ไม่ต้องนะคะ มาดูรูปภาพที่สามนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กผู้หญิงสองคนนี้เขาทำอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ เขาแบ่งปันกัน เขาทำงานอะไรคะ เขาทำงานประดิษฐ์นะคะ เขาจึงแบ่งของให้กัน เพราะฉะนั้น เป็นการอยู่ร่วมกับเพื่อนไหมคะ เด็กๆ ควรปฏิบัติแบบนี้ไหม อ่า ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ ควรปฏิบัตินะคะ เด็กๆ ก็ทำเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะ อ่า ในข้อนี้เด็กๆ ก็ทำเครื่องหมายถูกได้เลย ในข้อหนึ่งนะคะ ข้อสามเด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อไป เป็นรูปภาพที่สี่นะคะ รูปภาพที่สี่ค่ะเด็กๆ อ่า เด็กผู้ชายสองคนนี้เขากำลังทำอะไรคะ กำลังอ่านหนังสือ แล้วเหตุการณ์นี้ล่ะคะเด็กๆ เป็นการปฏิบัติเมื่ออยู่ร่วมกับเพื่อนไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆเขาแบ่งหนังสือกันอ่านนะคะ อ่า เด็กๆก็ ขีดเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะ ต่อไปรูปภาพที่ รูปภาพที่ห้านะคะ อ่า เด็กๆเขาทำอะไรคะ เด็กๆไปหาหมอ ไปหาคุณหมอเหรอคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆไปหาคุณหมอนะคะ เด็กๆร้องไห้ได้ไหมคะ อ่า ไม่ได้นะคะ เด็กๆร้อง ร้องไห้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในรูปภาพนี้ เราควรทำเครื่องหมายถูกไหมคะ อ่า ไม่ถูกนะคะ เวลาไปหาคุณหมอเด็กๆไม่ควร ไม่ควรยังไงคะ ไม่ควรร้องไห้นะคะ เพราะคุณหมอเขาทำหน้าที่รักษาเรา เพราะฉะนั้นเราจึงต้องยิ้มให้คุณหมอนะคะ เด็กๆไม่ควรร้องไห้ เพราะฉะนั้นภาพนี้เด็กๆไม่ควรปฏิบัติตามนะคะ มาถึงรูปภาพสุดท้ายนะคะ เด็กผู้ชายสองคน เขาเล่นของเล่นด้วยกัน เขารู้จักการแบ่งปันด้วยนะคะ เด็กๆ อ่า เด็กๆคะ ในรูปภาพนี้เราต้องทำเครื่องหมายถูกไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เราต้องทำเครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขา รู้จักการแบ่งปัน แบ่งปันของเล่นนั่นเองนะคะ ค่ะ เด็กๆสำหรับการบ้านในหน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกทับภาพเหตุการณ์ที่ควรปฏิบัตินะคะ อย่างเช่นในรูปภาพแรก เขาแบ่งขนมให้กัน เด็กๆก็ทำเครื่องหมายถูกนะคะ ในรูปภาพที่สอง เด็กผู้ชายแย่งของเล่นกับเพื่อน ถูกไหมคะ ไม่ถูก ไม่ควรปฏิบัติ เด็กๆก็ไม่ต้องทำเครื่องหมายถูกนะคะ ในรูปภาพที่สาม เด็กเขาทำงานศิลปะ แล้วเขาแบ่งอุปกรณ์กันนะคะ ในรูปภาพนี้เด็กๆควรปฏิบัติตามนะคะ เพราะว่าเขาแบ่งของให้เพื่อนนั่นเอง รูปภาพที่สี่นะคะ เด็กผู้ชายสองคน อ่านหนังสือด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ เขารู้จักการแบ่งปันก็คืออ่านด้วยกันนั่นเองนะคะ เป็น วิธีการที่ปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ส่วนรูปภาพที่ห้าเด็กๆไม่ควรปฏิบัติตามนะคะ เพราะว่าเมื่อเด็กๆไปหาคุณหมอเด็กๆร้องไห้โวยวายได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำเครื่องหมายถูกนะคะ มาถึงรูปภาพสุดท้ายเด็กผู้ชายสองคนเขาเล่นของเล่นด้วยกัน เขาแบ่งของเล่นให้กัน เขารู้จักการแบ่งปันนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆควรปฏิบัติตามนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการบ้านของเรานะคะ ก็อยู่ในหน้าที่ สี่สิบสอง และก็ สี่สิบสาม ให้เด็กๆไปทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะ วิธีส่งการบ้านนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆส่งไปที่คุณครูประจำชั้นนะคะ เพื่อที่คุณครูประจำชั้นจะได้ตรวจความถูกต้องแล้วก็ประเมินพัฒนาการการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งกันทุกคนนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันคุณครูรุ้งก็มีความห่วงใยจะมาฝากเด็กๆ เช่นเคยนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้เด็กๆสวมแมสให้เรียบร้อย แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ แต่ก่อนรับประทานอาหารเด็กๆต้องทำยังไงคะ ล้างมือก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วให้เด็กๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพราะจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And